โอ้โหแกทำให้
แล้วทาลิปก่อนกินข้าวทำไมอ่ะ
โทร
<laughs> ทำไมต้องทาลิปก่อนกินข้าวด้วยครับ
ฉันไม่ได้ทา
<laughs> ทาลิปก่อนกินข้าวทำไมอ่ะ ไม่ได้ทาเหรอ มันมันไม่ถึงขอบปากอะลิปอะ จะบอกว่าไม่ทาก็เขียนให้ถึงขอบปากก่อน
ฉันไม่ได้ทาใคร ใครทาไม่มี
เออจริงมีแค่ตินแหละ
หลักๆ แน่นอนโอ๊ยแป๊บนึงดีขอใส่ฟิลเตอร์ก่อนแล้วค่อยด่าแป๊บนึงตอนนี้มันปรับ
โอ้ยฟิลเตอร์นี่ปลอมมากขอร้องฟิลเตอร์นี่เมื่อกี้ปลอมมาก รู้หมดเลย
บอกว่าฉันจะดักจีตอนนี้ยังค้างอยู่ไหมทุกคน เอออันนี้แหละสวย
อันนี้อันนี้ใช่อันที่ส่งให้ปะ
น่าจะนะใช่ปะวะไม่ใช่
มันมีอันนึงที่แบบภาษาเกาหลีอะ
ภาษาเกาหลีเหรอโอ้โห หาไม่เจออ่ะ
ใช่ปะ
ไม่ใช
มันไอภาษาเกาหลีอะดี
่ อันไหนวะคือเจอหน้าเหม็นหมาทุกอัน
ไม่ต้องกินแล้วมั้งข้าว
อันนี้อะดิ
ใช่หรอ
เอ้ยอันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ออมากเลยอ่ะ
แล้วฉันจะไปรู้กับเธอไหมฉันไม่อยู่หน้าโทรศัพท์เธอ
เสียงฉันเหมือนเป็นแบบ เสียงดีปะ
ไม่นะ ก็ไม่นี่
อีจี
<laughs>
เนี่ยรูปนี้
อืมใครวาดกำแพงบ้าน อืม เปล่านะ <laughs> แล้วใครวาดกำแพงบ้านอืมหนู <laughs> ไม่เคยดูเหรอโหโคตรตกเทรน อะไรวะ
แล้วเบลอะไรอ่ะฮะ
ก็เป็นนอนอะทำไมอะ แล้วที่ตัดหน้ามานี่จะเป็นนอนเหรอ
ยังไม่ ใช่ฉันจะเป็นนั้น
เออนะ <laughs> แล้วจะแววอะไรอะ <laughs> ก็ทำไมอะ
ทำไมอ่ะอ๋อฉันเบลไม่ได้
งงอะทำไมช่วงนี้ก็คือไม่
คน
fierce แล้วเหรองงนะ ใส่ดงสายเดี่ยวคือไม่ใส่แล้วนะทิ้งเลย ช่วงนี้ใส่แต่เสื้อสีเหลืองลายดอกทานตะวัน
นั่นมันแก ไอเวนกี่
อ๋อเหรอจริงเหรอโอเคเออจีใส่แหละอืมอืมอืมจีใส่จริงอ่ะที่ใส่
ใช่ เข้าใจมีสติงกับกางเกงมวย
<laughs> ใคร พี่มี่อะนะ
เคยเห็นอยู่เจะเคยเห็นแบบแกมีแส้อยู่ที่ห้องอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
แบบนี้ก็รู้หมดเลยดิ <laughs> รู้หมดเลยดิ
ออกไปขี่ช้าง
รู้หมดเลยดิอะไรนะ
ตอนคืนแกชอบออกไปขี่ช้างอ่ะ
เฮ้ย กินข้าวเดี๋ยวอ่ะกินข้าวกินข้าวให้หมด
เออ
<laughs> กินข้าวกินข้าวไป อย่าค้ำ <laughs> กินข้าวอย่าค้ำ
ไอ้เร็ว
<laughs>
คือฉันด่ากันในใจอยู่ตอนเนี้ยมันจุกอก
เอาอืมอืมอืมเต็มที่เอาอะไรเอาอะไร อืมอืมอืมเหงาแหละ โอเคพี่ไปน้ำพี่กินข้าวด้วยแหละดูออก
เป็นนามันไปเที่ยวนะ
จริงเหรอเที่ยวตอนเนี้ยนะตำรวจพร้อมจับยัง
ใช่ใช่ใช่
เที่ยวสองทุ่มครึ่ง
ไปเข้าสารมา เป็นนา
จริงเนี่ย
อืม ไปขายของ
อืม
ขายผม อะไรวะ
<laughs> อะไรวะ อะไรวะมันจะพูดอะไรก็พูดอ่ะไม่ได้ป่ะ
ลืมคิดไปเลย โอ้ย คือกินข้าวไปคำเดียว ตั้งแต่ที่แกะมาเนี่ย
สองนะ
นี่อยู่ไหนเนี่ย อ๋อต้องอยู่คอนโดสิเนาะ
อยู่คอนโดอยู่คอนโดกลับเล่าเหนื่อย
เหนื่อยทำอะไรมาคะ ขี่ช้างเหรอ
<laughs> จับจั๊กแตนอะไรวะ <laughs> ทำไมต้องเล่นวะ ไม่ถ่าย ถ่าย ถ่ายถ่าย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยโทร
โอ้ยพูด อะไรนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยโทร
มันพูดพูดไม่ได้พูดไม่ได้ลูกค้าไม่ให้พูด อืม
เฮ้ยทำไมอยู่ดีมาซีเรียสวะ I'm sorry
คือ คือเข้าใจไหมคือเราอะแบบ วันนี้เราต้องไปค่ายอะค่ายแบบ ค่ายเอ่อคีนันเคียเธอไม่เข้าใจเราหรอกคือ <laughs> คือ
เธอที่ไปอ่ะใช่เธอเหรอ
ใช่คือเรียกเราว่าเยลลี่ <laughs> อะไรวะ เออเรียกเราว่าเยลลี่จี <laughs> อย่าทุบอก คือแบบเขาเขาให้เราทำการแสดงอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้จะแสดงอะไรอ่ะเราก็เลยเล่านิทานตากับยายให้ฟังเว้ยว่าแบบเออการละครั้งหนึ่งอ่ะมันมีอ่ะแบบตาตาคนหนึ่งอ่ะนอนไม่ค่อยหลับเว้ยแล้วเหมือนด้วยความยายก็เป็นห่วงใช่ป่ะ
อืม อืม อืม
เออก็เลยถามตาว่าแบบเออ นอนไม่หลับเพราะอะไร
อืมจ้าบอก
ตาก็บอกเออไม่ง่วงแล้วแบบ ตาก็เลยนอนไม่หลับยายก็เลยแบบเล่านิทานให้ฟังว่าเออการละครั้งหนึ่งอ่ะ ตานอนไม่หลับ <laughs> ยายก็เลยด้วยความเป็นห่วงไงอะไรวะให้ภาพดิภาพหน่อย
เรา
ภาพนิดนึง
จนกว่า เล่าไปเลย
เออ ไม่กระตุกอ่ะ ชอบอะไรพวกเน็ต
ไม่
หืม
ไม่ใครกระตก
ไม่เธออะ
ไม่จริง ไม่จริง
ไม่จริงเพราะคนไทยแปลว่าอิสระ และฉันจะไม่ยอมกินสปาเกตตี้หรอกค่ะฉันจะคุยไลฟ์ไปเรื่อยๆ ร้องเพลงหน่อยดิร้องเพลงร้องเพลงหน่อย Look at this stuff เร็ว งั้นเดี๋ยวจีร้องเพลงพี่มี่กินไป
เดี๋ยวก่อน
ไอ้สลับสลับบทกันสลับบทกันปกติจีกินพี่มี่ร้องเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จีร้องพี่มี่กิน
ขอ มาลอง
เห็นปะ ฟินฟินเอาแบบ Little Mermaid เลยปะ
ใช่ใช่จีเราเรามั่นใจในตัวเธอนะเราเชื่อใจเธอนะ
เฮ้ยมัน คือเนี่ยให้เรียกว่า เอ่อจีรู้ป่ะว่าชื่อจียอดมาจากอะไรจีตัวเต็มเต็ม
จีสติงไง
จี เอ็ม เอ็ม
อ๋อ
ใช่ แล้วเป็น จี เอ็ม เอ็ม Clean and Clear ซีซั่นสามเนี่ยนะ
มันไม่ใช่แก
โอ้
อย่า
นี่ชื่อเต็มๆอีกชื่อหนึงคือเยลลี่จีนะเนี่ยรู้ป่ะ ต้องเต้นท่านี้นะนะชุบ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 
โอ้โห เลย
เห็นยังอยู่เห็นยังอยู่เห็นแม่งเต้นยัง
ไม่เห็น
เห็นเห็นมันไม่เห็นจริงเหรอไอ้ที่มันเต้นอย่างเงี้ยชุบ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 
อะไรอะอะไรคืออะไร
แรงมากเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ดูหลังไมค์
ได้จัดมา
อืม เฮ้ยเดี๋ยวเล่น Little Mermaid ให้ฟังเพลงหนึ่งแล้วไปละจะไปกินข้าว
มา อย่าได้
อืมแป๊บนึง ขอวอร์มเสียงก่อนวอร์มเสียงก่อน
ตาบาป ขอขอหลักการวอร์มเสียงหน่อยค่ะ
<laughs> อะไรนะ
ผิดผิด ต้องเป็นอะไรวะไอ้อยู่ดีๆก็ลืมว่ะ
อยู่ดีๆก็อยาก
ไอ้อะไร เออ
อ๋อบีบคอตัวเองเหรอ
ไม่ออกอ่ะแป๊บนึง
เฮ้ยเธอเล่นมุกเดียวกับฉันเหรอเธออยู่ๆมาบีบคอตัวเอง
เอ้ย
<laughs>
นี่ อะไรวะช่างแม่งละ ที่แกเล่นอยู่ใน อยู่ในคลิปเมจิอะ
อะไรอะหลินตีน
ไม่ใช่ที่ ที่เป็นเสียงอ้า
<laughs> อะไรวะ ระเบิดเวลานะ อ๋อระเบิดเวลาอ้าเหรอ
วอร์มเสียงเลยวอร์มเสียง
อ่าอืมอาเอโดอาเอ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 อูอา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  เออ
ระเบิด อ้า
มา
เจอตรง
เพลง
ตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอเปลี่ยนโทนเสียงก่อน
ตาเนี่ย
อยู่กินไปอยู่กินไป
ติดคอตายแน่เลยกู
ก็เพลงนี้นะครับเป็นเพลงอืม ชื่อเพลงว่าเหี้ยอะไรวะเออเพลงนี้ครับเป็นเพลง Part of Your World นะครับ
ค่ะ
ของ The Little Mermaid นะครับผม แป๊บหนึ่งออกเสียง แป๊บกินน้ำแป๊บคือมันเป็นจริงจังไง
อืมอืม เราเชื่อนายเราเชื่อนาย
คือแบบช่วงนี้ขึ้นคอนเสิร์ตบ่อยมาก นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเจ็ดสีคอนเสิร์ตแล้วหรือยัง
ต้องมีเหรอ
ไม่รู้กัน
โทษทานโทษนะคะคุณมาจากจังหวัดไหนคะ
<laughs> คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ขอร้อง มา <coughs> อ่า เดี๋ยวก็มา ได้ยินไหมเรื่องนี้
ทำเหมือนว่าตัวเองอ่ะดีดกีตาร์เอง
ดีดเอง นี่ไง ดีดเองดีดเอง
อุ้ย
เป็นเพลงเออดีดเองดีดเองแต่ว่า คือ หน้าเหี้ยไงเปิดกล้องหน้าไม่ได้ โอเคมา กินไปกินไป อยู่เล่น เอ็ม วี ไป
ไม่มี
พร้อมนะ ไป เอ็ม วี เอ็ม วี สามสี่ Look at this time, isn't it? Wouldn't you sing my collection complete? Wouldn't you sing I'm a girl?
ป ลา
Look at who has everything. Look at this tone, touching and told. How many wonders can one come and hold? Looking around here you sing. Sure. She got everything.
ได้
ตื้อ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 อ่ะเราไม่ได้สัน I got who's it and what's it got though? You want to sing about Bob's? I got twenty. But who cares? No big deal. I want more.
More more more.
I wanna be where the people are. I wanna see, wanna see him dancing, walking along on those, what you call them? Oh, feet.
ถ้าไม่เกรงใจยกเท้าขึ้นมาแล้ว
<laughs> Flipping your fins, you don't get too far. Legs are required for jumping, dancing, soaring along the what what again?
นะ
Street.
อืม
Away they walk, away they run, away they stay all day in the sun. <laughs> What the league be? Wish I could be part of
ผัดอัพ โอ
the world.
้
<laughs>
โอ้แอเรียลโก
What would I give if I could live above with water? พอแล้วเหี้ยเล่นแล้ว ไปกินข้าวแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้วเหรอ
อืม
บายบายนะ
บาย
กิน กินข้าวหรือยัง
บาย
แบบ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 
ไปกินดิเคี้ยวจุบจับอยู่ในปากอะไร กัดลิ้นตัวเองไง โอ้ยไปก็ได้กีตาร์ขอโทษ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไป
บ๊ายบายค่ะ <coughs> อาสจีไปแล้วนะคะ ถ้าทุกคนอ่ายังอยากดู ข้าวกินข้าวต่อก็ สวัสดีค่ะ